ต่อจากนี้ไปเชลแก๊สโดยบริษัทเชลแห่งประเทศไทยจำกัดเสนอรายการเชลชวนชิมดำเนินรายการโดยหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัตน์
แท็กซี่แท็กซี่พาเที่ยวกรุงเทพหน่อยเที่ยวแบบทั่วๆเลยนะไม่ทั่วไม่จ่ายตังค์
รับรองทั่วแน่นอนพี่เพราะผมมีหนังสือ Amazing กรุงเทพที่ซื้อจากปั๊มเชลที่ร่วมรายการในราคาพิเศษเพียง 90 บาทเป็นหนังสือเล่มแรกเล่มเดียวเลยนะที่เชลเนี่ยเขาแนะนำแหล่งท่องเที่ยวในกรุงเทพทุกซอกทุกมุมพร้อมแผนที่เดินทางเวลาเปิดเวลาปิดแถมซื้อตอนนี้ยังมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลแพ็กเกจทัวร์เอื้องหลวงอีกด้วยนะพี่
เหรอ เอองั้นไปปั๊มเชลแทนน้อง
โอ้ยไม่ต้องไปแล้วเดิน2 ก้าวก็ถึงแล้ว
เออลงลงลงเปิดล็อกเปิดล็อก
เปิดตั้งนานแล้วลงไปได้แล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รัก วัน อาทิตย์นี้ เนี่ยพอคุยกับท่านผู้ฟังจบลงไปแล้วเนี่ย ผมก็จะเดินทางไปคุนหมิง แล้วก็จะกลับมาอีกสัก 3-4 วันนะครับ ไปคุนหมิงก็คงจะ ไปชิม เป็ดที่อี้เหลียง บางที ก็อาจจะได้ ชิมเนื้อหมา อย่าเพิ่ง ทำท่าสะอิดสะเอียน ที่นั่นน่ะ เขาเอาหมามา ทำความสะอาดขาวจั๊วะเหมือนกับหมูเลยครับ <coughs> ที่คนไทยเวลาไปคุนหมิงผ่านไปที่อำเภออี้เหลียง ทางที่จะไปป่าหินเนี่ยนะครับ <coughs> คงจะเห็นหมาแขวนอยู่ ติดกับเป็ด ทำให้เกิดความเสียวๆว่า ไอ้เป็ดที่เรากินเนี่ย มันเป็นเนื้อเป็ดหรือเนื้อหมา <coughs> ขอเรียนว่า ทางร้าน เขาสับเป็ดมาแล้วแล้วเขาคุม ตัวเป็นรูปเป็ดมาให้เราได้เห็น มีทั้งหัวเป็ดขาเป็ดปีกเป็ด ทั้งตัว เพื่อป้องกัน คนที่นึกว่าเอ๊ะเนื้อที่เรากินไปนี่มันเนื้ออะไรกันวะ แต่สำหรับคนที่ชอบทดลอง ก็ อาจจะ ลองชิมเนื้อหมาดูก็ได้ เขาว่า ถ้าเวลาหนาวหนาวเนื้อหมานี่มีสรรพคุณทำให้อบอุ่น พูดก็พูดนะครับ ผมเคยรับประทานเนื้อหมา ที่เมืองจีนมาแล้ว หลายหน แต่มันเป็นเนื้อที่เขาเอามาต้ม แบบ ซุป เป็นซุปเนื้อหมานี่แหละ แต่ต้องใส่ใบมะกรูดมากๆหน่อย นั่นก็ เป็นการปรุงอาหารจากเนื้อหมามา พูดเรื่องเนื้อหมาเป็นอารัมภบทอย่างนี้แล้ว อย่าคิดอะไรมากเลย มาฟังเรื่องที่ไม่ใช่เกี่ยวกับหมาดีกว่า ผมไปนครศรีธรรมราช ไปกระบี่ ที่กระบี่นั้น ได้ไปรับประทานอาหารที่เรือนไม้ <coughs> อร่อยอร่อยครับเป็นอาหารปักใต้ล้วน ทยอยกันเข้ามา ให้เรารับประทาน โดยเฉพาะน้ำพริก ซึ่งเป็นน้ำพริกแบบน้ำชุบ ของปักใต้ ตำหยาบๆอร่อยมากเหลือเกิน นะครับ เขาเอาเนื้อปลาตำลงไปด้วย <coughs> เอามารับประทานกับผักสดต่างๆคนที่ชอบสตอเขาก็มีสตอให้ท่านได้รับประทาน จากกระบี่ ก็มาเยี่ยม บ้านคุณรัศมีไตรสุวรรณ ที่บ้านหัวอิฐ นครศรีธรรมราช ทางที่จะไป อำเภอพรหมคีรีและ วัดเขาขุนพนมนั่นแหละนะครับ ก็ โทรศัพท์บอกคุณรัศมีไว้ก่อนว่า ขอให้ ทำแกงไตปลากับเนื้อคั่ว เอาไว้หน่อยหนึ่ง ผมไปถึงก็จะไปรับ พอลงจากเครื่องบิน ก็ ตรงไปที่บ้านหัวอิฐ <coughs> ไปรับเอา แกงไตปลา แล้วก็เนื้อคั่ว มารับประทานกันในตอนเย็น ตอนค่ำ เป็นมื้อค่ำ ที่ร้านอาหารเชลชวนชิม ย่งเสงป่ากล้วย มีอาหารไทยอาหารจีนอาหารจีนนั่นก็คือ ปลาจระเม็ดนึ่งเจียมบ๊วย ที่อร่อยอร่อยเหลือเกิน มีกุ้งอบวุ้นเส้น ฟังดูก็ของง่ายๆเนี่ยแหละนะครับ แต่ถ้าท่านได้ไปลอง ที่ป่ากล้วยนะฮะ เขารู้จักถ้าร้านอาหารป่ากล้วย บางทีก็จะมีตัวต่ออ่อนๆที่เรียกว่าโหลน มาให้รับประทานด้วยแต่วันที่ผมไปไม่มี ก็เลยรับประทานแกงไตปลาเนื้อคั่ว อร่อยอร่อย เป็นมื้อแรกที่นครศรีธรรมราช คุณรัศมี ทำให้ หลายถุง ก็เลยเอากลับมากรุงเทพ มารับประทานต่ออีก2 วัน อร่อยจับใจเลยทีเดียวครับ ถ้าท่านไปนครศรีธรรมราชนะครับ อยากจะรับประทานแกงไตปลาดั้งเดิมของคนนคร ซึ่งเป็นแกงข้นๆใส่ปลาย่างกับกุ้งสับ ก็ ไปรับประทานได้ที่บ้านหัวอิฐ ที่ตรงนั้นดูเหมือนจะมีธนาคารอะไรอยู่อันหนึ่ง ใกล้ๆธนาคาร เรียกว่าบ้านไตรสุวรรณ บ้านไตรสุวรรณนะครับ ขายเหมือนกับข้าวแกงธรรมดาเนี่ยมีอาหารปักใต้มากมายหลายต่อหลายอย่าง พูดแล้วก็ต้องกลืนน้ำลาย เพราะว่ามันอร่อยจริงๆยิ่งได้ไข่เจียวไม่ต้องไข่เจียวอย่างแก่ไฟนะฮะ เจียวอ่อนๆนุ่มๆแม่เข้ากันอย่างที่สุด พอรุ่งเช้า <coughs> ผมก็ไปรับประทานขนมจีน ที่ครูนับ ซึ่งรับประทานกันมา แต่นมนานดั้งเดิมแล้ว ตอนนี้ บ้านเดิมนั่นแหละครับบ้านของครูนับ ใต้ต้นไม้ที่ครูนับเคยขูดมะพร้าวอยู่นั่นแหละ ตอนนี้เขาขยายออกไป เป็น สถานที่ สำหรับนั่งรับประทานอาหาร ขนมจีนเดี๋ยวนี้ เขาก็ทำเองนะครับ เป็นขนมจีนเส้นสด ทำเดี๋ยวนั้น ไม่ใช่ไปรับมาอย่างแต่ก่อน เขามีมุมสำหรับทำขนมจีนแล้วก็สงขึ้นมา มีทั้งน้ำยามีน้ำพริกและก็น้ำยาที่ไม่ใส่กะทิ มี พวก อาหารต่างๆนานาใส่ไว้ในตู้ ให้เราได้ตู้กระจกให้เราได้เลือกรับประทาน มีหมูหวานซึ่งถูกอกถูกใจมากเพราะว่าหมูหวานที่นี่ไม่ได้หั่นชิ้นใหญ่ เป็นหมูหวานที่หั่นชิ้นเล็กๆเหมือนกับ หมูหวานที่รับประทานกับน้ำพริกลงเรือ ก็ไปอิ่มหนำสำราญ กับขนมจีนกินแล้วกินอีกแล้วก็ ในคณะของเรา จะต้องเดินทางไปสถาบันราชภัฏนครศรีธรรมราชไปดูแข่งขันนกหัวจุก แล้วก็ ไปวัดเขาขุนพนมคงจะหาอาหารรับประทานในตอนนั้นก็เอาไปด้วย สั่งขนมจีน น้ำยา เอาไปด้วย มีไข่พะโล้ไปมีหมูหวานไป เพราะว่า ช่างภาพของเราคนหนึ่ง รับประทานเผ็ดไม่ได้ คือคุณสิริ ก็เลยต้องเอาติดตัวไป ไปถึงที่สถาบันราชภัฏ ไปวัดเขาขุนพนมแล้วก็ได้ไปรับประทานอาหาร ที่อยู่ใน อำเภอพรหมคีรี ชื่อว่าร้านน้องแคท <coughs> อย่านึกว่าเป็นสาวสวยนะครับ เป็นเด็กเล็กๆน่ารักคนหนึ่ง เป็นลูกของเจ้าของร้าน <coughs> อาหารที่นี่อร่อย ก็เป็นอาหารปักใต้ทั้งหลายแหล่ พวกทอดขมิ้นอะไรพวกนี้อร่อยอร่อยครับ รวมทั้งมีแกงเลียงที่ไม่ได้หอมพริกไทยเผ็ดพริกไทยเหมือนอย่างทางภาคกลางของเรา คล้ายๆซุปผักรวมที่ สดแล้ว รสชาติ คล้ายๆกับน้ำซุป ของฝรั่ง ที่อร่อยมากแต่มันไม่เหมือนกับแกงจืดนะครับ ต้องไปลองดู ท่านถึงจะได้ทราบ แล้วก็แน่นอนเหลือเกินจะต้องมีพวกเครื่องจิ้มพวกน้ำชุบ ก็อร่อยอีกละครับ ที่อร่อยมากก็คือว่าสตอ เขาเผาทั้งฝัก มาให้ เป็นผักรับประทานกับน้ำพริก แล้วก็มีปลา ที่ทอดขมิ้น คือทางใต้เนี่ยเขาจะหมักปลาแล้วก็หมักปลาแล้วก็ต้องใส่ ขมิ้นชัน แล้วก็ทอดทำให้เกิดความหอมอันนี้อร่อยอร่อยครับ ก็แค่นั้นเองแหละครับ <coughs> ไป เพียงแค่คืนเดียว ก็ไม่ได้อะไรมากมายเท่าไหร่ แค่เพียงละ1 2 3มื้อ ก็กลับกรุงเทพพร้อมกับเอาแกงไตปลาและเนื้อคั่วมากินที่บ้านด้วย <coughs> วันต่อมาผม ไป โคราช เพราะว่าต้องไปเป็น เจ้าภาพ ในการรับมั่น ลูกสาวคุณ สุรพลโครินเตียหยี่เฮียง ที่มีหมูแผ่นกุนเชียงข้าวตังหมูหยอง อะไรต่ออะไรหลายต่อหลายอย่าง ผลิตภัณฑ์แบบนี้ก็เป็นของฝากที่ดีของโคราช ซึ่งได้เชลชวนชิมมาเป็นเวลาตั้ง20ปีแล้วนะครับ ก็คุณสุรพลก็ขอให้เป็นผู้ใหญ่รับมั่น จัดที่ภัตตาคารเสียวเซี่ยว ผมก็ต้องไปล่วงหน้าวันหนึ่ง ระหว่างทาง ก็ไปแวะที่ตรงมวกเหล็ก ไป รับประทานอาหาร เป็นอาหารรองท้อง ที่ครัวขุนฉันสอง <coughs> ริมถนน มิตรภาพ ก็ไปเจอเอาปลาอินทรีดอง น้ำปลา ทอดขมิ้นโอ้อร่อยอีกครับ กินในนี้อย่างเดียวก็คุ้มแล้วนะ แล้วก็มี ข้าวยำกับน้ำบูดู ซึ่งผมติไปว่าหวานไปหน่อยหนึ่ง ก็ ไม่ว่ากันครับ ถ้าหวานแล้วก็บอกว่าให้ลดหวานซะ <coughs> เขาก็รับมาว่าในครัวในรู้สึกจะเกรงมากไปหน่อย กลัวจะไม่อร่อย คือ ใส่แล้วใส่อีกเติมแล้วเติมอีก ก็เลยทำให้รสมันไม่เหมือนรสเดิม นี่ก็เป็นกรรมของทางเชลชวนชิมอย่างหนึ่ง ผมมักจะไปอย่างนี้ครับ ต้องให้ พรรคพวก เข้าไปก่อน แล้วก็ พอเราไปก็จะไปสมทบในตอนหลังเมื่อเขาสั่งอาหารอย่างที่เขาปรุงแล้วขาย ทั่วไป เอามาตั้งเต็มโต๊ะไปแล้ว แล้วเราถึงจะโผล่เข้าไปนั่นแหละครับถึงจะได้ อาหารที่ เขาทำเป็นประจำรสชาติประจำไม่อย่างนั้น บางทีพอเห็นหน้าผมเข้าโอ้โห ไม่เกรงก็เติมแล้วเติมอีกจนกระทั่ง ไม่ได้รสที่เขา เคยทำอยู่ทุกวัน แต่บางแห่งเขาก็ไม่แคร์หรอกครับ ผมชวนชิมไว้เมื่อ30 ปีก่อน ชื่อว่าร้านการพาณิชย์หรือร้านในหมา เข้าไปปรากฏว่าเขาเลิกแล้วครับเขารับแต่ทำโต๊ะอย่างเดียว ในหมานั้น ถึงแก่กรรมไปแล้วแต่ลูกกำลังสืบทอดเจตนารมณ์ แต่ไม่เปิดร้าน รับทำโต๊ะแต่อย่างเดียว เราก็ ต้อง หันหน้ากลับออกมา ไปโน่นเลย ไปที่ลำตะคอง ก็ไปแวะกินไก่ย่าง กิน อะไรต่ออะไร จนกระทั่งถึงโคราช ในวันแรกนั้นก็ที่โรงแรมแกลลี่ไวท์ คุณวิลาศวินิตผล <coughs> ก็ รับรองเต็มที่นะครับแต่เราไปซื้อไก่ย่างมา ไปซื้อปลาร้าผัด ที่ร้านต้นตอ ที่ตลาดแม่กิมเฮง ซื้อเอามารับประทาน แล้วก็สั่ง แกงไก่มารับประทาน ผมเคยให้สูตรแกงไก่ สูตรของ ท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์ เอาไว้ แล้วก็ขายเป็นชุด นะฮะ ก็อยากจะทดสอบดู ปรากฏว่า คงจะไม่ใช่ แม่ครัวพ่อครัว ที่เคยทำในตอนกลางวัน ก็ เลยทำแกงไก่ออกมาไม่ได้เรื่องไม่ได้ราว ผมก็เลยกำชับคุณวิลาศว่า บอกพ่อครัวแม่ครัวของคุณอย่าเปลี่ยนสูตรนะ อย่าเพี้ยน อย่าเพี้ยนเป็นอันขาด เพราะว่าของเดิมเขาดีอยู่แล้ว อย่าไปเพี้ยน ก็เป็นอันว่ารับคำถ้าท่านไปที่แกลลี่ไว้แล้วก็สั่ง แกงไก่แบบของท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์ เขาเรียกว่าแกงของหม่อมนั่นนะครับ ถ้าไม่อร่อยอร่อยนะครับ ก็บอกมาที่ผมได้ ผมจะได้เล่นงานคุณวิลาศให้ไปเล่นงานพ่อครัวแม่ครัวอีกทีหนึ่ง ของดีๆมันต้องรักษาเอาไว้ อย่าไปคิดเพี้ยนเป็นอันขาด มันไม่ดีกับตัวเราเองด้วยแล้วก็จะทำให้ ผู้ที่มารับประทานนั้นบอกว่าเอ๊ะไม่เห็นอร่อยเลย ที่โคราชในวันรุ่งขึ้นก็ไปรับประทานที่ภัตตาคารเสียวเซี่ยว <coughs> ซึ่งแปลว่ายิ้มยิ้ม เป็นโต๊ะจีนนะครับ ที่ตรงนี้อาหารอร่อยทุกอย่างเลยทีเดียว ถ้าท่านไปโคราชไปที่ภัตตาคารเสียวเซี่ยวนี่ก็เชลชวนชิมมาตั้งนมนานเหมือนกัน จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ ขยายใหญ่โตจนกระทั่งเหมือนกับ hotel restaurant ไปแล้วครับ ขากลับก็ซื้อไก่ย่างที่ต้นตออยู่ตรงปากทางเข้าตลาดแม่กิมเฮง ทางด้านซ้ายมือพร้อมทั้งปลาร้าผัด ไก่บ้านย่าง ตัวละ60 บาทครับ ก็ซื้อกันมา ร่วม30 ไม้ มาเอามารับประทาน เหมือนกับที่ ไปเมืองนคร กลับมาเอาแกงไตปลาจากบ้านหัวอิฐเนื้อคั่วจากบ้านหัวอิฐมารับประทาน นั่นก็เป็นอาหารที่ผมเร่ร่อนไปรับประทานมา หมึกแดง ลูกชายของผมนั้น เมื่อวันที่16อายุครบ46ปีเต็มครับ16กรกฎาคม เขาก็มีรายการของเขาในหมึกแดงแผลงรถที่เรียกว่าตะลอนชิมหรืออะไรเนี่ยนะครับ <coughs> นี่ก็ เป็นเรียกว่าตระเวนชิมตะลอนชิมอะไรแล้วแต่ นี่เขาก็ไปโคราชแต่คงจะมีอะไรมาฝากในรายการหมึกแดงแผลงรถ ซึ่งจะออกใน วัน ทุกวันเสาร์ เข้าใจว่าทุกวันเสาร์เวลา 16:30 น.ถึง 17:30 น.ทางช่อง 7 ครับ กลับมาถึงกรุงเทพ ก็ ไปรับประทาน ของเดิมนะครับเรียกว่าข้าหลวงเดิมที่รอยัลริเวอร์ เพราะว่ามีเพื่อนมาจากคุนหมิง เป็นคนจีนนะฮะจากคุนหมิง ก็พาเขาไปกินที่รอยัลริเวอร์เพราะว่าเขาชอบอกชอบใจมาก แล้วก็ก่อนที่จะ ไป คุนหมิง ก็เมื่อวานนี้เองแหละ ก็ไปรับประทานอาหารญี่ปุ่น ที่ฮานายะ สี่พระยา โอ้โห คนมากมายเหลือเกิน ยังกับรับประทานฟรีนะครับ ที่จอดรถเนี่ยจอดซ้อนกัน จนกระทั่ง ขาเข้าก็เข้าสะดวกจอดสะดวกเพราะเราไปแต่เนิ่นๆ พอขาออก คนที่ จองโต๊ะเอาไว้ ต่างก็ทยอยกันมาจอดปิดทางกันไปหมดเลยทีเดียว ก็ทำให้เราต้องจดจำไว้ว่า ถ้าเราไปถึงก่อน ถ้าเห็นที่ว่างอย่ารีบไปจอด ควรจะไปจอดที่ตรงปากทางออกเลยทีเดียวนะครับท่านจะสะดวกด้วยประการทั้งปวงสำหรับร้านฮานายา ที่ทางด้านนี้นะครับที่สี่พระยา อย่าไปจอดเข้าไปในที่ที่ว่าง แล้วก็จะมีรถอื่นเข้ามาจอดปิด บางทีท่านจะต้องเสียเวลา ร่วมครึ่งชั่วโมงกว่าจะออกได้ เขามีทางเข้าทางด้านถนนศรีพระยาแล้วมีทางออกที่ซอย เล็กๆไปทะลุออก ถนนเจริญกรุงได้ ไปจอดตรงปากทางท่านจะได้รับความสะดวก ที่ฮานายานั้นเคยอร่อยยังไงก็อร่อยอย่างนั้น เพราะว่ามิจจัง พ่อครัว สนิทสนมกับผมมา เป็นเวลา40 ปีแล้วครับ40 ปีแล้ว ตั้งแต่เขามาอยู่กับไดมารู เมื่อ ราวๆ30 กว่าปีก่อน แล้วเดี๋ยวนี้เขาก็มีครอบครัว ภรรยาเป็นคนไทยลูกสาวก็โตแล้วลูกชายก็โตแล้ว อายุก็เข้าไปร่ำเรียนเข้าไปตั้งอายุ20ประมาณนะครับ ก็เลย ไปรับประทานเป็นประจำอยู่ที่นี่ ของดีแล้วราคาไม่แพงก็อยู่ตรงนี้ครับที่ฮานายาครับ เอาล่ะนะครับวันนี้ก็เรียนให้ทราบแล้วว่าในรอบสัปดาห์ได้รับประทานอะไรมาบ้างครับ สวัสดีครับ